สวัสดีครับ ก็ ก็มาเล่น อาร์ วี ครับ ซึ่งเพื่อนผมชวนเล่นนะครับ แต่ว่าเราไม่เล่นกับเพื่อนไง เราต้องหนีไปเล่นคนเดียวนะครับ มันจะได้เป็นคอนเทนต์ที่ดีนะ คือโคตรจะ what the fuck งงนะครับ ผมถามเพื่อนๆหน่อยว่า เพื่อนๆมีความคิดแบบไหนนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเหงา แล้วก็ไปชวนคนอื่นเล่นเกมใช่ไหม จากนั้นเขาก็บอกว่าเล่นได้ แต่ไม่คุย
เป็นฝ่ายเลือก
แล้วผมถามว่า แล้วมันต่างกันยังไง เอาอธิบายใหม่ คือเขาชวนผมเล่น ผมบอกเล่นได้แต่ไม่คุย เขาก็บอกว่า เออได้ แล้วอะไรสักอย่างนี่แหละ เออ เอาเป็นว่าผมก็เลยถามว่า แล้วทำไมต้องเล่นด้วย แล้วเล่นคนเดียวไม่ได้เหรอ ผมก็เล่นแบบไม่คุยมันก็เหมือนเล่นคนเดียวหรือเปล่า เออเขาพูดอะไรสักอย่างนึงเลยเอาผมลืมไปแล้ว เอาว่ามันประมาณนี้แล้วกันนะ ผมถามเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะ ว่าเพื่อนมีจุดยืนยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนเข้าใจคำถามให้คอมเมนต์มาตอบคำถามนะครับ ซึ่งอย่าทำซ้ำ ผมยังจำคำถามไม่ได้เลย แป๊บหนึ่งนะ ผมอาจจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยในการจำ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
อ๋อ โอเค ความทรงจำผมกลับมาแล้ว ผมต้องไปแอบดูแชทมานะครับ โอเค ก็คือเขาชวนผมเล่นเกม แล้วเขาแล้วผมก็เพิ่งมาตอบ เพราะผมไปทำธุระของผมมา จากนั้น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
เขาบอกว่าเล่นอยู่ รอได้ไหม ฮะ เขาชวนผมเล่น แล้วผมถามว่าก็เล่นได้อยู่นี่คนเดียว เขาบอกว่าเหงา แต่ตอนแรกผมบอกไปก่อนได้ แต่ไม่คุย ผมจะได้อัดคลิปได้ด้วย เขาบอกได้โอเคแป๊บเล่นอยู่ ฮะ <laughs> ผมนี่งงเลย
เลือกแล้ว
ได้แป๊บนึงเล่นอยู่ แล้ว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 ก็เล่นได้อยู่แล้วจะมาชวนผมทำไม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจจริงๆนะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะมีใครดูนะ นอกจากคนคนนั้น โอ้ยพูดแล้วเครียด โอเคครับ เกมนี้น่าจะยากนิดหนึ่งเลยนะเนี่ย เจอเป็นทางด้านเอลซูด้วยนะครับ เอลซูค่อนข้างแรงแรง
วินาที
แต่ถือว่าดีนะครับ ได้คอนเทนต์แทน นี่ผมแบบวางแผนมาไว้หมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นพลังแฝง อ๋อ ไม่ต้อง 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 อ๋อ มันแค่ชื่อเขาใหญ่ชื่อหลอกตา ไม่ใช่เปลี่ยนพลังแฝง เปลี่ยนรูน รูนน่าจะถูกอยู่แล้ว ผมไม่ได้ยุ่งกับรูน มีโลกกันนะครับ มีโลก โอ้ถ้าแบบเป็นรูนฮานี่ฮาเลยนะ ว่า โอ้โห เซตไอเทม เอ้ย พูดแล้ว โอ้โห คลิปนั้นผมทำอย่างนานเลยนะ ทำเป็นเล่นไป โอ้ย skin มูราด เอาไม่ใช่ skin มูราด skin ลิกเตอร์ ก็นึกว่า skin มูราดใหม่อีกแล้วเหรอ ของ Battle Pass เอ้ย Battle Pass อะไรของ rank แต่ไม่ใช่นะครับ มา อุ๊ย เกือบอะ ดูดิ เกือบอะ ดูดิ ดูมันแนะนำไอเทมดี มันเปลี่ยนในเกมได้ด้วยนี่นะ มหัศจรรย์ดีนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ออกไอเทมเองอยู่แล้วหรือเปล่า เกมนี้ออกเป็นไอเทมแทงค์แล้วกัน เพราะว่าตรงข้ามมันแรงแรง เดี๋ยวเราจะตายตายเร็วไปหน่อยนึง ออกเกาะมาจริงๆก็ไม่ได้สู้กับเอลสูได้ง่ายเลยนะ เอลสูมันเป็นตัวละครที่แทบจะเจาะเกาะร้อยเลยนะครับ เป็นตัวละคร carry ที่สุดยอดมากครับ โกงโกง ไม่เข้าใจว่าเขาสร้างตัวละครนี้ออกมาได้ยังไง อู้ เป็นรางที่ดีนะครับ ได้ฟืดบัตร ผมไม่ได้เล่นนานกันนะเนี่ย อาร์ วี นานอะไร หนึ่งวัน ถือว่านานแล้วกันนะ โอ้ย โอ้โห คนดีจริงๆ กำลังตามหาคนแบบนี้อยู่เลย โอ้โห เพื่อน love เลย อย่างนี้ love love เลยอ่ะ โอ้โห ผมไม่สี่เลยด้วยอ่ะ แบบ โคตรจะเกินปรุงเกินไปหรือเปล่า แบบเธอจะมีใจหรือเปล่า เอารองเท้าต้านเวทแน่นอนนะครับ ตัวเวทสองตัว ถ้าไม่เอารองเท้าต้านเวทนี่คือไม่คุ้มของไม่คุ้ม เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉันหรือเปล่า เป็นบนครับ ไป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  ยัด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  สโลสโลสโล โดดคีปหนึ่ง โดดคนสอง โอ้โหย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน เออ คนไทยบินได้ครับ วางวงวางเออ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยเหลือกันแล้วกันนะ ไม่ทิ้งกัน โอ้โห อุ้ย พาป้อมเลยไหมนะ โอเค มาทางนี้ อึ๊บ นี่ โอ้ย สโลว์ได้ไหม อึ๊บ เสียดาย โอ้โห เร็วๆ น่าจะมา เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉันหรือเปล่า โอ้ย เป็นคลิปนี้เหรอ เขาตีดาร์ก ขอบคุณที่ตีดาร์ก มีประโยชน์มาก เออ อยากลองพลังแฝงบัตเตอร์ไฟใหม่เหมือนกัน ต้องหาโอกาสลองแล้วนะครับเนี่ย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน ตอนแรกนึกว่ามาหลอดโลม มาหลอดดาร์กเดี๋ยวมาโลม ว้าวเลยครับ ว้าวซ่ามหัศจรรย์ ไม่รู้ว่าเฮ้ย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน น่าจะฆ่าซาต้าได้ไม่ยาก ไม่ให้ผมแอ็กซิสด้วยซ้ำอะอะไรวะ ผมไม่เดินไม่ให้ผมเกาะเลย เอ้ยลาดได้อีก เธอจะมองมาที่ฉัน อ๋อไม่มีเลือด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตึ๊ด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  เอ้ย ผมมันติไม่รีเซ็ตหรอ เสียดายเลย กลายเป็นผมโง่ตายอีกเนาะ หนักแล้วทีนี้ เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน เฮ้ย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 โหโหโหอันตีกับฟ้าตึงๆ แต่การลีได้ ตึงไปหน่อย เธอจะมองมา ว้าวนี่ฟิกเกอร์ เธอจะมองมาที่ฉัน เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน เธอจะมีเอ้ยเพลงมันติดอยู่ในหู ใครก็ได้เอามันเอาไปดี ว้าว ปาด วึบ ปาด โอ้โห อย่างนี้เจ็บ <laughs> อย่างนี้เจ็บ โดนลูกปืน เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน โอ้โห ใครจะอยู่อยู่ผมไป เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน ตายรัวๆครับชีวิต ชีวิตทีมเราดูไม่ดีเลยนะ นอกจากตายแล้วไม่ทำอะไรเลย ตรงข้ามนี้คุมได้ดีกว่าเราเยอะเลย แต่ว่าเธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน ล็อกไว้จะได้ไม่หลุด โอ้ เออว้าพันเจ็ด หนูดูเลขผิดอะไรหรือเปล่าวะ เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน ดาบแดงเลยละกัน มันตีได้มันมาหลอด เพื่อนตีเข้า เฮ้ยอึดจังอะ อ้า เออดาดาดาโอ้โหนี่พี่คือ เธอจะมองมาที่ฉัน เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉันหรือเปล่า มีอยู่ในใจเป็นล้านล้านคำ บอกให้เธอฟังไม่ได้สักที เออ โอ้ เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอมองมาที่ฉัน อืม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  เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอมองมาที่ฉัน ตื้อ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  ตื้อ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  อุ้ย ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก นี่เลยละกัน เธอจะมองมาที่ฉัน เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉัน แต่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  แต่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  เออจริงๆออกตรงนั้นจะดีกว่าโหไม่น่าติดเล่นเลยไม่เป็นไร ชิ้นนี้ให้คุณภาพเหมือนทอย ที่ ด้อยกว่าหน่อย โว้ว โว้ว <laughs> ไม่ไหลเลยไม่ไหลเลย <laughs> สงสัยน้ำมันไม่ไหลอ่ะ แทบวูบนะครับนี่ขนาดไม่ใช่คนขับ ถ้าเป็นคนขับคงไม่อยู่ไปแล้ว โว้วโว้วโว้ว what is this what is this what is this เอ้าตายดิ เธอจะมีใจหรือเปล่า โว้วโว้ว เอ้ยกดอันติไม่ออกอะแอดมินเนอร์โอ้โหถ้าผมแบบ เล่นทุกวันนะ ผมก็อาจจะกดไม่โดนเหมือนกันนะครับเมื่อยนิ้วเล่นทุกวันต้องเล่นวันเว้นวันเว้นคืน เออจะมีใจหรือเปล่า ตีหนึ่งทีได้ไหมเราไว้เลยโอ้โหหลบก็สวยครับอย่างนี้ยังไงดีโอ้โหมาหลอดดูดเลือดร้อย มีตัดเลือดก็ยากหน่อย ผมโดนอะไรอะผมยังโดนซาต้าอีกเหรอ <laughs> โดนมัดรถปาดทีเดียวพันเก้า โอ้ย เอา อ๋อ ผมไม่ได้ สั่งมันเลยครับ แย่มากเลยอ่ะถ้าผมออกทอย <laughs> โอ้ไอเทมอะไรไม่รู้ แต่อาจจะเป็นเพราะไอเทมนี้หรือเปล่าครับทำให้แบบซาต้าบินผมไม่ได้ผมเลยยังมีจังหวะไปฆ่าเอลสุจริงๆถ้าผมกดอันติออกนะ เอลสุน่าจะตายง่ายกว่านี้ อันนี้คือมังกรสองใช่ไหม คือมังกรสองอยู่เหรอ ทำไมถึงตี dark อ่ะอ๋อมันตี dark อยู่ <laughs> โอ้โหเกือบโดนลัด ออกก่อนหนึ่งที หลบปาดโอ้โห รู้มือจัด โอ้โห รู้มือจัด วงนอกรู้ใจ วงในรู้มือแค่นั้นแหละครับโอ้โหง่ายเกิน ปึ๊บ นี่คือไส้เดือนอะไรไม่สน ไอ้เลียวมานี่ ไม่มันเร็วจังอะ มันเร็วจังอะ เออ สวยสวยสวย ต้องตีตีมังกรเลยเหรอเพื่อน อืมลงทุนเกิน โอเค เอ้า item เต็มแล้วเหรอ ฟาร์มเพลินๆ item เต็มไม่รู้ตัว ดีจัดโอเค มาหลอดโคตรอึดอะ อึดจากอะไรวะ มันเห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่อยากจะ ulti เลย ไม่มี stack เล่นแล้วเนี่ย หา stack ก่อน สักสอง stack ก็ไม่แย่นะ ข้อดีของบัตเตอร์ไฟที่ stack ไม่เต็มก็คือ คิดจะหนีอยู่แล้ว <laughs> คิดจะหนีแล้วอ่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เออ อย่าโดด อย่าโดด โว้ว โดนเฉย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสะบัดสะบัดโยกเข้าต่อ เอาวิ่งดิครับผมจะอยู่ทำไม นี่แหละผมไม่ชอบเลยว่ะ ไม่มีดูดเลือดอะบัตเตอร์ไฟอะ ขายนี่ก่อนไม่ไหว สภาพไม่ดีเลย เป็น item ที่ carry น่าจะออกมากกว่าไฟพวกแนวนี้นะ มันไม่ตีเร็ว มันไม่คุ้มเลยอะ ถ้าแบบบัตเตอร์ไฟมันใช้ได้ตีเร็วได้คุ้มกว่านี้อาจจะดี ข้อเสียหลักๆคือมันไม่ให้ลด cooldown ด้วย ให้แต่ต้านเวทร้อยแปดสิบ แล้วก็ damage หกสิบความเร็วโจมตี แล้วเวลาติด skill ก็วิ่งเร็ว อ้าวก็ดีเหมือนกันนี่นะ อาจจะคิดไปเองครับจริงๆก็ดีแหละ เดี๋ยวได้ stack อะ ถ้าทัน โดดอัดเลย แล้ววิ่งหนี โอ้โห <laughs> ขี้เลยครับตรงนี้ เออ มันเป็นแผนล่อซื้อ อู้ขี้สิครับจะเหลืออะไร แต่ถ้าผมไม่ออกมูลาผมตีไม่เข้าแล้ว แล้วผมโดนขย่ำมันดูดิ มันแบบกัด อู้กาลีเทพเจ้าสายฟ้า โดนคีร่าเทพเจ้า เทพเจ้าอะไรไม่รู้ เอื้อสตาร์บินแตกห้า เอื้อแปะระเบิดใส่คีฟดูดเลือดคีฟ อู้สองร้อยคิวจัด นี่ก็แบบเขาวางแผนมาแล้วครับว่าแบบ อุ้ยสตาร์บินสตาร์บินเลือดไม่น่าพอปุ๊บอัลตีใส่คีฟฆ่าคีฟโอ้โห เฮ้ยอุ้ยอะไรวะ โอ้ เครียดเลยเครียด แม่งเจอสเต็ปฆ่าคีฟเอาเลือดไปครับผมงงกันดิ ต้องแรงคอนก่อนนะถึงจะคิดได้นะสูตรพวกนี้ เดี๋ยวต้องไปตี dark นะครับนั้นเราต้องรีบ ปุ๊บมา attack attack คือผมไม่เข้าใจทำไมมันเป็นสัญลักษณ์นี้ พอมีเพื่อนใกล้ๆมันถึงจะขึ้นว่าโจมตี Dark Slayer แต่ถ้าเพื่อนไม่อยู่ใกล้มันจะเป็น มันจะเป็นคอยระวังคอยระวังเอองงว่ะ เราเราต้องไปหาคำตอบใน episode ต่อไป ปล่อยล่างให้มันช้ำใจนะครับ อันนี้เป็นสูตร ผู้พิทักษ์ฮะ ผมไปพิทักษ์มันตอนไหน สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะ ผมพิทักษ์มันเองแหละ เออ เอ้ย มันจะยิงอีกเยอะไหมอะ ผมตาย โอ้โห เล่นโคตรโหดอ่ะ ผมเล่นโคตรโหดอ่ะ โหดกว่านี้แบบไม่มีอีกแล้วอ่ะ Jesus เลยครับ อย่างนี้ Jesus เลย ปึ้ม โอ้โห ตายแน่นอน แต่ใครนี่อีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ย ใครอีกเรื่อง โอ้โห แม่งไม่ใช่ใคร เพื่อนเราเอง แล้วตาตาบินสี่สแต็กมาตรงนี้โดนแปะ ซีโฟ พี่โจ๊ก พี่โจ๊ก โอ้โห พี่โจ๊กเอาให้จัด ผมตายโง่จัด ไม่เป็นไรครับ การตายของผม ได้สร้าง Impact ครั้งยิ่งใหญ่ ผมไปไม่ถึงเอลสูเพราะโดนสโลจากมาลอดเนี่ยนะ มาลอดสโลผมเนี่ยนะ เฮ้ย เป็นได้ยังไงอะครับทุกคน โบดเบก โคตรอึดอะคีป โอ้ย ว้าวว้าวล่า ถ้าขายรองเท้าจะไปถึงเอลสูไหมคำถามมีแค่นี้ ถึงแหละ ขายรองเท้าเอามูลา เอาวอลเคนก็ได้ ฉันจะได้วิ่งเร็วๆหน่อย โอเค เออ จะถึงแล้ว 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 อุ้ย โดน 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 อ้าย มันเคลียร์คลิปได้ยังไงวะ เข้ามา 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 อืม มีใครอยู่นี่สิ เออ มีฟิกเกอร์ โอ้ย ฟิกปาด โอ้เย่ ดูดเลือดร้อย เอือไม่พอ ว้าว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  อุ้ย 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 เรียวแมนสกุนะ เอือ โดนแทงตูด โอ้โห โดนมาหลอดปาดอย่างนี้ มัน มัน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  โอ้ยโอ้ย แม่งบ้าจัด แม่งบ้าจัด แม่งโคตรบ้า แม่งโคตรบ้า เล่นกันบ้าจัด เลือดบ้าหมูอ่ะ โอ้โห ไปไม่ถึงเอลสูไปไม่ถึงฝันนะครับแอดมิน จบเลยนะครับ เพเข้าไปไม่ถึงเอลสูแล้วคือยากมาก เอ โอเคครับ เกมที่หนึ่ง เกมที่หนึ่งก็แตก ถ้าเราแพ้ในตำแหน่งนี้ เราต้องเปลี่ยนตำแหน่ง เล่น carry กับ mage ดีกว่าเกมหน้า จุกู้บ๊ายบายครับ